สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ Tiktok ในโทรศัพท์มือถือครับผมคุณผู้ชมฮะโดยปกติเราก็มักจะต้องสแกนบาร์โค้ดหรือ QR Code กันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับหลายๆ คนก็เลือกที่จะใช้แอปพลิเคชันบ้างอะไรบ้างใช้ไลน์บ้างอะไรบ้าง แต่จริง ๆ แล้ว Tiktok สามารถสแกน QR Code ได้เช่นกันครับแล้ววิธีการสแกน QR Code นี่บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยครับเมื่อคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และต้องการสแกน QR Code นะครับ แทนที่เราจะเปิดเข้าไปใน Tiktok ต่างๆ แล้วก็เข้าสู่ฟังก์ชันการสแกนต่างๆ ครับผม คุณผู้ชมไม่ต้องเสียเวลาฮะ หยิบมาปุ๊บแล้วเจอไอคอนนะครับ Tiktok ตรงนี้คุณผู้ชมกดค้างไปเลยนะพอกดค้างไปปั๊บนะฮะ มันจะขึ้นมาในส่วนของคำว่าสแกนตรงนี้ครับ นอกเหนือจากคำว่าสแกนตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆ ให้เริ่มใช้งานคือเริ่มการอัดบันทึกคลิปวิดีโอลง Tiktok ได้เลยการแจ้งเตือนหรือการค้นหาครับผม ในณที่นี้เราจะเลือกการสแกนนะครับ ซึ่งพอเรากดสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะพาเรามาสู่หน้าของการสแกนครับ เราก็ลองสแกนดูอะไรก็ได้ครับผม หยิบ QR Code อันนึงมาสแกนดูครับผม ก็จะเข้าสู่เนื้อหาหรือเว็บไซต์ หรือว่าข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการจะสแกนเข้าไปดูเลยครับผมคุณผู้ชม ใครชอบใช้ Tiktok นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าวิธีนี้ง่ายมากๆเลยครับสำหรับการที่เราจะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เนื้อหาหรือไปสู่หน้าต่างๆ ที่เราต้องการครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ